นิมนต์เลยครับนิมนต์นิมนต์มาข้างในครับ
เขาบอกว่าให้ยืนยืนเท่ากับสองร้อย จะยืนได้ก็จะได้
เข้าได้ไหม
นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับ เปลี่ยนเลย
ห้องอยู่ไหนเลย
ลงไปข้างล่าง
พักที่โรงแรมใช่ไหม
ไปห้องใต้ดิน
ตรงนี้เหรอเอาตายเลยว่าจะให้ไปสอน ก๊อปยูทูบ
แล้วจะประสานลงจากนี้ไม่ต้องแต่ดินลงข้างในได้ป่ะ
ได้
ได้เหรอ
แต่ต้องใช้วิชาของดำดิน
ตั้งใหม่ๆแล้วนะ
นิมนต์นิมนต์ครับเหลือเยอะข้างในครับเหลือเยอะ
ไหนไหนไม่มีเหลือแล้ว
ก็มีสองแถว
โอ้ไม่เหลือไม่เหลือแล้วครับ
ถ้าเกิดแล้วไม่มีเหตุการณ์หนักๆไม่ให้เข้า
มันออกยูทูบนะ
ตอนนี้ต้านไม่ไหวแล้วเมื่อคืนมหาชน
อาจารย์ก็ขึ้นประจำแหละ
ตอนนี้ต้านขึ้นมหาชนไม่ไหวแล้ว
แสดงว่าแสดงว่าวิธีถอนนี่ศักดิ์สิทธิ์
รัฐบาลถอน
ถอนแล้วล้างเลยไง
ไม่เรียกว่าถอนได้ยัง
งานนี้กินยากไปแล้วครูบาอาจารย์
ครับผมครับผม